หัวงอกกันละ อันพ่อใหญ่พ่อใหญ่เนี่ย เฮ็ดหยังโอ้ยสิพยายาม รอบยามไส้นี่ล่ะมัน19อย่าลืมเด้อ19 19
โอ
โอ้ย
้ ย
19เม็ดเดียวเลยบาน
19อย่าลืม
แล้วบอกสำนีแล้วว่าไปเลยบ่
19 มาที่เลย ไปเลย
ห้องบอกเลยเนาะพ่อ
ห้องบอก
ห้องบอก
เสด็จตื่นได้บ่บัดนี้ เพิ่นห้องบอกเลยอีกเหรอ
ก็บ่ตื่นพยายามรอบยาม
ในฝันยังไปรอบได้กบ
ก็ได้ นั่น อันงุ่มบักห้อยไว้คู่ทางนึง บักห้อยเขาปูนเทจากถิ่มเลยบ่หัวหาได้กบใหญ่แล้วซั่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทีหลังเพิ่งมาเนาะค่ะ
มาทีหลังเนาะ ครับครับเอา
เอาไลฟ์สดยาวๆไปเลยเด้อพี่น้อง
เอาได้ยินว่านอนบ่หลับเมดคืนบ่
บ่รับบัดขึ้น
ฝันหูเมียขึ้นมาเราอยากมาบ้านนาให้ห้าเลย
ให้หน่อยที่สุดงวดนี้
โอ
เรียก้จะคักๆกว่า
พ่อฝันว่าจังไหนพ่อคือคนอยากมาหานารัดมานี่
บาทนี้เดี๋ยว บาทนี้เนาะ
ค่ะ
มื้อกูสิไปหน้าแต่เช้าให้ไปนำโอ้ ไปนำเนี่ยพ่อใหญ่มัน บ่ ยามมื้อแลงดอกบ่ยามเช้า ไปนำเนี่ยพ่อใหญ่ไปยังล่ะสู้ซั่นว่าอยากไป เล่นซื่อๆดอกเพิ่นแล่นำคนจันทร์เลยว่าเด็กน้อยพ่อดื้อๆนี่ไหม2 3 4 ปีนี่ล่ะ
ค่ะ
2-3 ปีนี่ล่ะ ไปฮอดแล้วมันมีเถียงนาเถียงหนึงอยู่หั่นเนาะ เพิ่นมีโซลาร์เซลล์มันก็เป็นแก้งอยู่บ่เป็นไฟฟ้าดอกอยู่ในดอนนั่นล่ะ หมานอนอยู่หั่น นอนอยู่หั่นหมาตัวสีแดงๆนอนอยู่หั่น เพิ่นนี่แล่นออกจากกันบักน้อยๆเนี่ย แล่นไปคุบหมาเด้อมันก็คาบคอปั๊บรถ คาบคอคมคอไว้จังซี่ บักน้อยมากอดพ่อไว้บัดกอดอีกจริง <laughs> มึงกอดกูยังกูสิไปซอยบักน้อยมันก็บ่ปากจริงๆกอดจริงๆจังซี่ตีนท่านละบัดอย่ามันตกบ่อนเนาะ สิไปซอยบักน้อยเดี๋ยวตนมัน
ฝันคักฝันแน่
ฟันคักฟันแน่ กตีให้เท่านั้นน่ะ
หูเมียขึ้นมาต้องมาบ้านนารัดมานี่นาให้ได้บ่พ่อ
แน่นแน่นกตีให้เท่านั้นล่ะเลขเนี่ย
ว่าสินอนอยู่พี่แต่เมื่อคืนนี่ที่นี่สิบ่เมียมารุ่นเลขอยู่นี่เนาะ
นี่ ตีให้เท่านี้ล่ะเบิ่งเอา
โอ
น่านแจ้งว่าซั่นแล้วว่า
้
ให้เท่านี้ปล่อยเท่านี้
อันเป็นความฝันก่อนบ่
ฮะ
ให้ความฝันก่อนบ่ต้องวัน
แม่นนี่ล่ะมีเท่านี้ล่ะ
เอาเป็นความฝันให้ก่อนเนาะ
งวดนี้ซื้อ
บ่มีต่องวดอีกเด้อ
เลขบ่ติดสี่บ่ได้หยังว่าซั่น
ปล่อยเที่ยเดียวเองเด้อ งวดนี้ปล่อยเที่ยเดียวจบเลย
ไปเที่ยวเดียวจบ
ฟังเขาเว้าเด้อจ้าพี่
ว่าแต่เดียว
ครับ
น้องเด้อ
จบแต่ว่าสิเที่ยวมาประมาณ10เที่ยนี่
ก็มาย้ำย่านลืมเนาะพ่อเนาะแม่นบ่
อย่าลืมอย่าลืม
ย้ำนี่ก็ย้ำตัวเก่านี่ล่ะแม่นบ่
อย่าลืม อย่าลืม
มาย่ำของเกียรตินั่นบ่พ่อ
แม่นเดียว
งวดก่อนให้ตัวใดก็งวดก่อนงวด ที่ผ่านมา
โอ้ยเขาเทวดาแหละมาบอก ก็ว่าพ่อสิไปฝันหยังยากกัน พ่อสอไม่เอาเถอะแม่เนาะ
เพิ่นบอกนะ
แม่นก็ย้ำ67 67 67อยู่ว่าน่ะมายามใดก็ย้ำอยู่ตัวเดียว แต่ผู้ซื้อติไปยังบ่ลดจักแต้มแหน่
ผู้บอกกับบ่บอกให้ลดดิอีพ่อน่ะ
เป็น แสดงว่า
โอ้จักสิบอกว่าแล้วเคยเฮ็ดสิโพด
แต่ว่าลดไว้แน่ก็ดีเด้
แสดงว่าแอดมินนี่ปึกเด้นี่เนาะพ่อ
อ
เดี๋ยว
บ่บอกเป็นรถติ
ตั้งแต่ผู้บอกก็ได้ แค่หาตัวหนึ่ง
โอ
ฮะ
เออ้
ถ้าเริ่มบอก FC ลด
บ่กลับ ซื้อแต่เก็ดหามักเก็ดหาแห้ง
เว้าเลี้ยงเลขนี่เว้าได้หมดมื้อเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ทุกมื้อคันออกเก็ดหามึงดูกับ58นี่สิได้หลายเงินน่ะ
มัก
บัดนี้ก็บ่กลับอีกที่บัด คือกันนะงวดก่อน กลับนิดหน่อยนั่นเพราะว่าโอ้ได้กลับไปแล้ว4-5,000พอได้ซื้อขนมอยู่ดอกคิดว่าส่ำนั้นนะ เพราะว่าพ่อได้ซื้อเลข มีงบเด้ บ่ให้เกินงวดแต่ละงวด สูงสุดนี่คือ4,000ทั้งลอตเตอรี่
แต่ละงวด
แม่นลอตเตอรี่ก็10ใบพุ่นเด้
ตรวจไปล่ะพ่อ ตรวจไป
ถูกเลขท้าย3ตัวแต่บ่ได้เงินก็เบิ่งนำกันเด้อเมื่อวานอยู่นี่
เอา
ว่าจังซั่นเนาะถือบ่ได้เงิน
เออก็8 4 5เนี่ย
เอาเมื่อวานมารุ่นเลขอยู่นี่บ่
อยู่นี่แล้ว
โอ้
อยู่นำกันนี่แล้ว
ว่า
เออ
คือบ่นอนอยู่นี่โลด <laughs> ตื่นขึ้นมาได้เคาะห้องวัดฝันแล้วเอาเด็กๆกลางเด็กโลด
คันรู้ว่าสิฟันเด็ดปานนี้นอนแท้เนาะพ่อ
แม่นอยู่ดอก
ขั้นแก้วเนาะบ่น่านแจ้ง
แต่ว่า
อ๋อแต่ว่า
ว่าแต่
แนวทางของพ่อนี่ก็เป็นความฝันฝันเด็ดๆเมื่อคืนนี่เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับกับเลขสูตรเข้ากัน
อ๋อ
ง้อกันละ อันพ่อใหญ่พ่อใหญ่เนี่ย เฮ็ดหยังโอ้ยสิพยายาม รอบยามไส้นี่ล่ะมัน19อย่าลืมเด้อ19 19
โอ
โอ้ย
้ ย
19เม็ดเดียวเลยบาน
19อย่าลืม
แล้วบอกสำนีแล้วว่าไปเลยบ่
19 บาทที่ ไปเลย
ห้องบอกเลยเนาะพ่อ
ห้องบอก
ห้องบอก
เสด็จตื่นเลยบ่บัดนี้ เพิ่นห้องบอกเลยอีกเหรอ
ก็บ่ตื่นพยายามรอบยาม
ในฝันยังไปยามรอบต่อได้โอ้เลยไปยามกบ
ก็ได้กบเพิ่นนะ <coughs> ได้กบเพิ่นน่ะ
ได้ไปยามรอบได้กบ
แม่น
โอ้
อันงุ้มบักหอยไว้คู่ทางนึง บักหอยเขาปูเทจากถิ่มเลยบ่หัวหาได้กบใหญ่แล้วซั่น มันว่าเลยมีหานน่ะ
อันนี้คือร่วมให้แล้วคือกับเลขสูตรกับเลขฝัน
ครับสุรบล ครับ
พ่อเอามาอยู่ในนี่แล้วบ่มีเปลี่ยนแปลง
ครับ
มาจักเทียก็สิมาย้ำตัวนี้ล่ะ
เนี่ย
เพราะว่า
งวดว่าหันนึงเข้าคักที่เด่น
เขาตัวใด
57 58น่ะเข้าเบิดนี่ งวดว่าหัน
เขา57 58
แม่น
เอ้าบอก FC คือบอก67
เอ้าฟังแต่ว่าเลขคำนวณ
โอ
มัน้สิมาตัวใดก็สร้างพ่อสิคำนวณเอา เข้าใจบ่
ปาดอีหยังหันสมมุติเลขบ่หัน
เอาเล่มเดียวนี่ล่ะบ่ได้เขียนหลายเที่ยดอก
สูตรบ่หัน
แม่นเขียนไว้เที่ยเดียวเท่านั้นเด้คือจบโลด
เบิ่งได้ตลอดชีพ
ตลอดตาย
สูตรตลอดตาย
อืม งวดก่อนก็เข้า
แสดงว่า พ่อ เป็นมรดกตกทอดได้ตอนนั้น
งวดเข้า 79 79กับ แม่น79กับ19เนี่ยงวดก่อนน่ะ
ค่ะ
เข้าเป๊ะแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่พ่อฟัน 19ลาง
จะได้กลับ เออ เอา บาดบังหัน เมื่อวานนี่มันออกวันเสาร์เนาะ เอาสิเปิดให้เบิ่งคันบ่คัก คันว่ามันบ่เข้าเนาะ เปิดให้เบิ่งจ้าๆโลดถ่ายเอาไว้ก็ได้เอ้า
กินหยังอ้นโอ้มันติด
ค่ะ
กินให้อิ่มกาแฟ
นั่น 56
เตรียมแก้ว
57 58นั่น
โอ้อันนี้คือสูตรตลอดชีพ
ตลอดชีพตายเลยเขียนเทียเดียวท่านน่ะ
วันเสาร์เออแม่น
สืบทอดได้ว่าซั่น
57 58
ตามวันเด้
จ้า
ออกวันใดก็เอามื้อนั้นน่ะวันนั้นล่ะ
เอานี่แล้วว่าสูตรตลอดตายว่าสั่น
นั่น นั่นเนาะ
มี57 58
คันมักตัวเก่าเอาตัวเก่าเด้อ
อ๋อ
มื้อวันที่ 30ก็ออกวันเสาร์เก่า
เอาวันที่ ออกวันเสาร์อีกบ่พ่อ
ครับ เอาอยู่ในนี้ก็ได้
สิบ่มาตกเก่าซะบ่
อืม
ไผ
ซั่น
มีรักนี่เอามาเปรียบเทียบได้เลยมันบ่พอ
เอาอันนี้สูตรของพ่อเนาะสูตรวันเสาร์
แม่น
ครับ
เอาเว้าละลอดเด้อบัด งวดนี้ คันบ่ติด4บ่ได้เงินเด้อ
โอ้งวดนี้
ครับ
ถ้าบ่ติดซีบ่ได้เงินบ่พ่อ
เด่นให้0กับ1เด่น0ร่อง1เอาไปวิ่งได้เลย
เด่นศูนย์รองหนึ่งคันบ่ติดซีบ่ได้เงินก็ 04ซ้ำแล้วพ่อ
ครับ ก็นั่นเท่าละก็มีในหันละ เขียนให้แล้ว
ของพ่อว่าคันบ่ติดซีบ่ได้เงินแล้วพ่อเด่นมาศูนย์แม่นบ่พ่อ
ครับ
เข้ากับเลขฝัน
เขาก็เรียกพันเหรอ
เอาพ่อยกให้
นี่มีเท่านี้ล่ะ
FC เบิ่งนะอันนี้คือให้ลงทุนวันที่30นี่เนาะ
ลงที่วันที่30สิบ่ให้อีกแล้ว งวดนี้ให้เที่ยเดียวนี่ล่ะคือจบแล้วก๊อกสองบ่มี
ก๊อกสองบ่มีเอาก็สิ
ครับ
บ่มาย้ำโค้งสุดท้ายบ่พ่อ
FC สิบ่ลืมบ่พ่อ
บ่ลืมดอก ฮะ
บ่มาย้ำโค้งสุดท้ายบ่ครับ
ผมว่าถ้าบางที่ <laughs> เนาะ พุ่นละใกล้
ก็บ่แน่คิดฮอดก็สิแวะมาคือเก่าล่ะเนาะพ่อเนาะ
ได้ไปคือเก่าดอก
จ้า
ถึงมาสู่งวดมันบ่พลาดจักงวดไหม งวดได้งวดบ่ได้ อันลงทุนหลายก็ เนาะเนาะลางเที่ยก็ปึ๊บโลดเนาะ คืองวดก่อนน่ะ91น่ะ
1404นี่ตัวเน้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ91ก็ซื้อ2ตัว91 61เท่านั้นน่ะอันได้ <laughs> บาดนี้เลข จำสมเนี่ย เพิ่นก็สื่อสารกับพ่ออีกสื่อสารบ่ได้ถามเลขกันเพิ่นรู้จัก เลขพ่อจูดธูปได้งวดก่อนเนาะ
ค่ะ
ได้799เพิ่นก็มาตัดให้เห็นว่า97 997 79 977เพิ่นก็ให้ซื้อ7997ก็ได้อีกนะจังซั่นน่ะ
เลข 67 มันดังคักโพด
มันมีผู้ให้เด้ มันเป็นพ่อไปแล้วมึงเด้อ ทั้งหมดทั้งมวล มาเข้านี่หมดเรียก
เขาของพ่อมัน
แม่นเด้อ บ่ว่า
สิไป